2,000 years later.
ก็ใส่ OBS แชทบอทคือเหี้ยอะไรวะ
เฮียตัวกูบัก ไอชิบหายเอ้ย วิได้แล้วครับทุกคน นี่นะครับก็คือวิธีการที่เราจะมาเอาเบ็ดระเบิดนะครับโดยที่ทุกคนต้องทำการกระโดดใส่ซีไมล์25 รอบนะครับหลังจากรอบที่25 ขึ้นไปนะมันก็จะวาร์ปมาห้องดำอย่างนี้นะฮะหลังจากนั้นก็เดินหาเบ็ดระเบิดครับผมมันจะอยู่ในนี้แหละลองเดินเดินถูกำแพงดูฮะ แต่ถ้าใครตาดีหน่อยมันก็จะเห็นแบบเป็นคันเบ็ดขึ้นมาเนาะ นี่เนี่ยผมเห็นละนี่นะครับนี่ก็เป็นเบ็ดระเบิดนะฮะราคา1 ล้านนะครับผมก็ซื้อไปเลย ก็ถือว่าเป็นเบ็ด secret นะครับ นี่ครับได้มาละนี่ใส่ skin ด้วยนะฮะอย่าลืมใส่โค้ดใน Discord นะฮะ เดี๋ยวผมเขียนไว้ใต้คลิปแล้วกันเนาะ เนี่ยก็ได้เป็นเบ็ดระเบิดนี่มาโคตรเท่เลย ลองตกเลยฮะ ก็ตกนานใช้ได้เหมือนกันนะครับผม ได้ละโหทุกคนดูหลอดนะหลอดโคตรใหญ่เลย พอๆกับ กีตาร์ฟ้าเลยฮะ โอ้โห นี่นะครับ เบ็ดระเบิดนะ stat ก็ประมาณนี้เลยฮะ 0 0 0.5 -500 ฮะ ถือเป็นเบ็ดเอาเบ็ดแบบเก็บสะสมเนาะ ครับไปหา fragment กันต่อเลยทุกคน พอทุกคนเข้าถ้ำมาฮะก็เฉียงซ้ายมาเลยครับก็จะเจอน้องเห็ดหัวสีชมพูตรงนี้เนาะ ก็รับ quest ไปเลยฮะอันนี้ก็เป็นจุดแรกเนาะ ก็จะให้หาปลามา2ตัวนะครับก็เป็นฉลามกับแมงกะพรุนนะฮะแต่ต้องติด Atlantean นะเอามาให้น้องครับไม่ใช่เอามาให้น้องเอามาโชว์ให้มันดูเฉยๆครับ นี่ฮะก็โชว์ให้มันดูเลย ตรงนี้เสร็จแล้วใช่ไหมก็เดินขึ้นมาครับผม นี่ครับตรงนี้เราจะเจอน้องหัวฟ้าตรงนี้นะครับ ก็ยืนตรงนี้ฮะอันนี้น่าจะให้หา เป็น exotic ในถ้ำนี้มาให้มันดูนะครับ ผมจำได้แล้วว่าตัวอะไรเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเข้าไปอีกฟากหนึ่งนะก็เป็นถ้ำแดงนะครับอันนี้ให้ใช้ Blue Dragon นะฮะ ติด crimson ครับผมมาให้มันดูเนาะก็จะเป็นตัวหน้าตาประมาณนี้ฮะ เนี่ยตัวเดียวกันฮะเดี๋ยวผมหาให้ดู เนี่ยก็เป็นตัวนี้เลยนะแต่เป็นติด crimson นะฮะแต่มันเป็นชื่อมันชื่อ Blue Dragon นะฮะอันนี้เป็น ancient ครับผมก็ให้มันดูไปฮะเฮ้ยเอามาให้มันนะฮะประตูก็จะเปิด เราก็สามารถดำไปอีกฝั่งได้ฮะเนี่ยเป็นถ้ำแดงเนาะ เนี่ยถ้ำแดงก็จะมีตรงนี้ฮะเป็นตัวที่3นะครับหัวเขียวเนาะ ก็จะหาเก็บดอกไม้เรืองแสงในถ้ำนี้แหละฮะห้าต้นเนาะ เนี่ยก็เก็บไปเลย5ต้นแล้วก็มาให้มันง่ายๆครับ quest นี้ easy ครับผม เก็บไปเลย ตัวต่อไปนะฮะตัวที่4นะฮะจะอยู่ตรงนี้ฮะเป็นตัวสีม่วงนะฮะ อันนี้ให้เก็บคริสตัลนะฮะตาม map เนี่ยตรงไหนมีคริสตัลน้องๆก็เดินถูดูเลยฮะเนี่ยมันมีหมดเลยนะฮะมันเป็นเศษคริสตัล drop ไว้นะเราเก็บมาให้มันนะเนี่ยสีฟ้าก็มีนะฮะมันจะอยู่ถ้ำละ4อันเนาะ ถ้ำละ4ชิ้น ก็เดินเดินหาไปครับ แล้วก็มาให้น้องเนาะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จ quest แล้วฮะทีนี้ก็ได้ fragment 4ชิ้นแล้วครับก็มาให้ราชินีตรงนี้เลย ต่อไปชิ้นที่5นะครับชิ้นที่5จะอยู่ที่ มันจะอยู่ข้างนอกนะฮะทุกคนก็ต้องมาสับคันโยกตรงหลังถ้ำตรงนี้ก่อนนะทุกคนเดินเข้ามาในถ้ำน้ำเงินเนี่ยมันอยู่ข้างหลังเลยนะ เนี่ยแล้วก็ถ้ำแดงนะครับเข้ามาถ้ำแดงถ้ำแดงจะอยู่ตรงนี้เลยฮะ จะอยู่ตรงฝั่งซ้ายมือเนาะของถ้ำนะฮะ เดินถูๆซ้ายมือมันก็ได้เนี่ยจะอยู่ข้างบนนี้ฮะ หลังจากนั้นก็ให้ไปดิวกับเพื่อนนะฮะว่าใครจะสับคันโยกอันไหนเนาะต้องใช้2คนนะครับ นี่ฮะก็รอเพื่อนส่งสัญญาณมาเราก็สับคันโยกเลยฮะ นี่ครับผมก็จะขึ้นบอกว่าได้ยินเสียงแปลกๆนะฮะก็คือประตูเปิดแล้วนั่นเองเนาะก็ให้ทุกคนว่ายกลับไปถ้ำน้ำเงินนะฮะ ทุกคนว่ายกลับไปทางออกเลยฮะว่ายกลับทางที่เราเข้ามาถ้ำน้ำเงินนั่นเองนะก็คือว่ายไปตรงไอ้จุดที่เราใส่ keystone นะฮะ ที่ใส่ตรงรอยแยกนะฮะ แป๊บนึงนะเนี่ยทุกคนก็โดดขึ้นตรงนี้เลยข้างบนกระจกตรงนี้ฮะพยายามโดดขึ้นมันโดดขึ้นได้ฮะ นี่ครับ ก็ว่ายกลับไปเลยฮะไม่ต้องรีบผมไม่ต้องรีบฮะ ถ้าใครมี tiebreaker ก็ใช้ tiebreaker ไปได้ฮะมันจะได้เร็วหน่อยเนาะ เพราะตรงนี้มันยาวนะฮะ เนี่ยก็ว่ายกลับมาเลยฮะ นี่ครับตอนว่ายกลับมาก็ระวังระเบิดเลยฮะตรงนี้นะฮะ กลับมาตรงที่เราใส่หิน keystone เลยฮะ นี่ครับ fragment จะอยู่ตรงนี้ฮะมุมซ้ายนี้เลยนี่ประตูมันจะเปิดนะฮะก็เก็บ fragment ไปได้เลยฮะ อยู่ตรงนี้เนาะ นี่ครับตรงนี้เลยตรงที่เราใส่ keystone นะฮะเปิดไปถ้ำไอ้ เคเบิลนะฮะ ครับหลังจากนั้นก็กลับไปให้ราชินีเลยฮะ เรียกราชินีว่าราชาปะราชาราชินีเอ้าเรียกอะไรก็ได้อะเนี่ยก็ให้มาเลยแค่นี้ก็ครบแล้วฮะ5ชิ้นนะครับ ก็จะได้ปลดล็อกเบ็ดมานะครับผมนี่ฮะ ถ้าคืนนี้ก็คือได้ละ ปลดล็อกเบ็ดแล้วฮะ หลังจากที่ส่ง fragment 5ชิ้นนะครับทุกคนก็ขับเรือมาที่เกาะโบราณเลยฮะหรือเกาะไดโนเสาร์นั่นเองเนาะเพราะเราจะไป craft เบ็ดกันนะฮะก็โหนขึ้นมาเลยฮะ ตรงน้ำตกตรงนี้เนาะถ้าใครไม่เคยมานะฮะนี่ฮะก็ลงไปเลยฮะ ถ้าใครไม่เคยเปิดห้องทำเบ็ดนะฮะต้องใช้4คนนะฮะ4มุมเนาะในการเปิดทำห้องเบ็ดนะฮะห้อง craft เบ็ด เนี่ยก็มา craft เลยฮะ ก็จะเป็นอันแรกตรงนี้นะฮะนี่ฮะ craft ได้เลยนะฮะไม่เสียตังค์เพราะเราได้ fragment จากเห็ดมาแล้ว craft ไปเลย นี่ครับเรียบร้อยฮะ เบ็ดก็เท่อยู่นะนี่ครับ stat ก็ตามนี้เลยฮะ ถือว่าดีอยู่นะ stat โอเคเลยฮะ ไปลองตกกันดูฮะ นี่ครับได้แล้วฮะโอ้หลอดแดงแป๋เลยฮะ ผู้มีฟันปลาเลยครับผม อุ้ย น่าจะเหมือนโพไซดอนกับสามง่ามนะฮะ มันก็อันเดียวกันเปล่าวะ เออ นี่ครับตกไปเลยก็ถือว่าโอเคอยู่นะ ไม่รู้ว่ามี passive เสริมอะไรหรือเปล่าลองตกดิอุ้ยนี่ฮะ อุ้ยมีตัวอะไรลอยขึ้นมาด้วย อุ้ยมีระเบิดด้วยฮะ อุ้ย มันได้ ใจแอน เดี๋ยวลองตกอีกทีนะไม่ชัวร์ไม่ชัวร์ไม่ชัวร์ ไม่ติดป่ะ เฮ้ยนี่ติดแล้วฮะ นี่ระเบิดอีกแล้ว เฮ้ยนี่ฮะได้ใจแอนจริงด้วยฮะมันน่า passive น่าจะเป็นแบบระเบิดแล้วมันติดใจแอนหรือมั้งฮะติดแบบปลาตัวใหญ่เออประมาณนี้ฮะ ก็ถือว่าใช้ได้นะฮะสำหรับเบ็ดนี้ทำง่ายไม่ยากฮะ โอเคสำหรับเบนนี้ก็เอาไปเท่านี้กันนะ โอเคผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะถ้าใครอยากมาดูไลฟ์ผมก็มาดูไลฟ์ได้ทุกวันเสาร์นะฮะ ไลฟ์ทุกอัปเดตประมาณนี้กันโอเคแล้ววันนี้ก็ไปนะฮะเจอกันผมจุ๊บๆ